South of Midnight คือเกม Action Adventure ที่จะพาผู้เล่นไปเจอกับเรื่องเล่าตำนานพื้นบ้านของพื้นที่ทางตอนใต้ของอเมริกา ผ่านการผจญภัยของเฮเซลฟลัดที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เจอกับปลาดุกยักษ์พูดได้ พายุโหมกระหน่ำ สัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่โผล่ออกมาให้เห็นในตอนที่แม่ของตัวเอกหายตัวไป หรือ monster ขนาดเท่าต้นไม้โบราณที่ผูกติดร่างกายเอาไว้ด้วยกันตนนี้ โดยเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอจะครอบคลุมถึงตอนจบ chapter ที่ 3 นะครับ เป้าหมายก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นปฐมบทเรื่องราวของเกมนี้ Setting ฉากหลังจะตั้งอยู่ในเมืองพรอสเพโร เมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่คึกคัก แต่ปัจจุบันเมืองนี้กำลังจะตายลงจากผลกระทบของพายุเฮอริเคนที่ถาโถมเข้ามาทุกปี ประกอบกับประวัติศาสตร์ของเมืองที่ว่าด้วยการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คน ประชาชนบางคนจึงจากเมืองนี้ไปด้วยความสมัครใจเพื่อไขว่คว้าชีวิตที่ดีกว่า ส่วนหลายคนที่ยังอยู่ที่เดิมก็เพราะหาที่ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ไม่ได้อีกแล้ว ผู้เล่นจะรับบทเป็นเฮเซล นักเรียนม.ปลายที่กำลังจะก้าวเท้าเข้าสู่การเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในฤดูใบไม้ร่วงที่กำลังจะมาถึงเธออาศัยอยู่กับเลซี่ผู้เป็นแม่ครับสองแม่ลูกอยู่ด้วยกันตามลำพัง ส่วนเทรผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันในตอนที่เฮเซลอายุ 4 ขวบ ปัจจุบันเขาถูกฝังเอาไว้ในสุสานใกล้กับคฤหาสน์ฟลัดแมนชั่น เลซี่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ประจำเมืองพรอสเพโรครับ เธอต้องเผชิญบาดแผลในใจจากสิ่งที่เธอพบเจอจากงานที่ทำ เธอมักจะรู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถช่วยทุกคนได้นั่นทำให้เลซี่ผิดหวังกับระบบ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับงานของตัวเองที่พรากเวลาไปจากเฮเซลลูกน้อยของเธอ ผู้ที่เธอรักอย่างสุดหัวใจ
What if we called up Bunny and
นอกจากนั้นในช่วง intro จะมีการบรรยายเกี่ยวกับตำนานที่ว่าด้วยมิติแห่งความเป็นจริงที่ถูกถักทอเพื่อเชื่อมโยงสรรพสิ่งเข้าด้วยกัน เกมจะเรียกว่า Grand Tapestry ว่ากันว่าผืนผ้าแห่งมิติความจริงจะแยกออกเพราะความทุกข์ทรมานของผู้คน จากนั้นวิญญาณร้ายจะปรากฏตัวออกมาคุกคามโลกมนุษย์ ซึ่งเราจะเรียกพวกมันว่า Haints คนที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ก็คือกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่า Weaver ผู้ถักทอพลังวิญญาณจะเกิดมาพร้อมกับพลังพิเศษนะครับที่สามารถมองเห็นอดีต และเข้าไปเยียวยาบาดแผลในใจของผู้ที่ทนทุกข์เหล่านั้นในขณะเดียวกันนะครับพวกเขายังมีอาวุธที่สามารถกำราบเฮนส์ได้ด้วย เพื่อเป็นการคืนสภาพให้กับผืนผ้าแห่งมิติความจริง ยังไงก็ตามนะครับวีเวอร์ได้เลือนหายไปจากโลกนี้นานมากๆแล้ว โดยเบาะแสสุดท้ายที่มีบันทึกเอาไว้ก็คือ เมืองพรอสเพโรเป็นสถานที่สุดท้ายที่เคยมีการพบเห็นวีเวอร์ จุดเปลี่ยนของเรื่องราวจะเกิดขึ้นในช่วงค่ำวันหนึ่งที่ฝนกำลังจะตกอย่างหนัก มันเป็นสัญญาณที่ทำให้ทุกคนรู้ได้ทันทีว่าพายุเฮอริเคนกำลังจะกลับมาอีกครั้ง และเราจำเป็นจะต้องเตรียมพร้อม คืนนั้นเลซี่กลับมาบ้านช้ากว่าปกติ ทั้งๆที่รู้ว่าฝนกำลังตกหนักนะครับ ในขณะที่เฮเซลผู้เป็นลูกสาวต้องจัดกระเป๋าเตรียมข้าวของตามลำพัง มันจึงทำให้เด็กสาวไม่ค่อยพอใจแม่นัก เพราะมองว่าแม่ควรจะมาช่วยกันเตรียมตัว แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปในตอนต้นนะครับว่าเลซี่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ทุ่มเทให้กับงาน จนบ่อยครั้งก็ลืมคิดถึงความรู้สึกของคนเป็นลูก พอมีปากเสียงกันเฮเซลก็เลยขอออกจากบ้านไปเช็คเพื่อนบ้านในละแวกนั้นว่าทุกคนยังโอเคไหม ตรงนี้เราจะได้เจอตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยนะครับ ได้แก่ตัวละครที่ชื่อว่าโบ อดีตนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลของวิทยาลัยที่เคยมีความฝันจะเล่นอาชีพ ก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บรุนแรงจนต้องเลิกเล่น โบเป็นผู้ชายรูปร่างใหญ่แต่ว่าจิตใจดี เขามักไปเยี่ยมเยียนคุณนายเพิร์ลและเลซี่แล้วก็มองว่าเฮเซลเหมือนน้องสาว อีกคนที่เราได้เจอก็คือคุณนายเพิร์ลนะครับ เธอเป็นอดีตพยาบาลที่เกษียณแล้ว และอาศัยอยู่ถัดไปไม่ไกลจากบ้านของเลซี่และเฮเซล เธอมักจะพร้อมรับฟัง เปิดใจ และก็มีอาหารไว้ต้อนรับเสมอ เธอคิดว่าเลซี่และเฮเซลคือครอบครัวของเธอนะครับ โดยเฉพาะหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตไปแล้ว
Mama!
จากนั้นเฮเซลจะพบว่ามวลน้ำและลมกรรโชกแรงทำให้บ้านของเธอพังลงมา และกำลังไหลไปพร้อมกับกระแสน้ำ ในขณะที่แม่ของเธอยังติดอยู่ด้านใน ตัวเอกจึงรีบวิ่งไล่ตามเพื่อไปช่วยแม่ออกมาครับ
Hold on! Mama! Hazel! Not safe! We've got to... What the fuck? Holy shit.
หญิงสาวขึ้นไปบนหลังคาบ้านจนได้ แต่ว่าด้วยแรงกระแทกจากรถยนต์ที่ไหลมาชน มันก็ทำให้เธอตกลงไปในน้ำ ตอนนั้นเองที่ร่างกายของเธอเสมือนวาร์ปกลับไปบนฝั่งอีกครั้ง เฮเซลรอดมาได้ แต่ว่าเธอก็ไม่ลดละ ตัวเอกวิ่งไล่ตามบ้านที่ลอยไปกับน้ำอย่างสุดกำลัง แต่ว่ายิ่งตามมันก็ยิ่งไกลออกไป เธอจึงตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากบันนี่คุณย่าของเธอครับ ซึ่งระหว่างที่ปีนข้ามไปอีกฝั่งเราจะพบว่าห่างออกไปไม่ไกลจะมี monster ขนาดใหญ่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นแวบหนึ่ง
What was that?
ตัวเอกจะวิ่งเข้าไปในเขตเมือง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความโกลาหลที่เกิดจากลมพายุ ฉากนี้ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพกราฟิกของเกมนี้ได้ดีเลยครับ เพราะมันจะมีทั้งระบบฟิสิกส์ Particle Effect ที่เกิดจากลม รวมทั้งสิ่งก่อสร้างกับสิ่งของที่เข้ามาขวางทางเราในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว
Hear me? Please? Anybody? Oh, that was almost Rody. Please hold. Hey, Dad.
เฮเซลจะวิ่งไปถึงบ้านย่านะครับ มันจึงทำให้เรารู้ว่าบันนี่ฟลัดเป็นเศรษฐีประจำเมืองนี้ ประวัติของเธอเล่าว่าเธอสร้างฐานะขึ้นมาได้จากการทำธุรกิจหลายด้าน แต่เธอกลับไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเทรและก็เลซี่ที่ทั้งสองคบหากันและก็แต่งงานกัน จากนั้นเมื่อเทรเสียชีวิตความสัมพันธ์ของเธอกับครอบครัวก็ยิ่งห่างเหินมากกว่าเดิม เฮเซลขอให้ย่าช่วยติดต่อนายอำเภอให้ พร้อมทั้งเล่าเรื่องที่เธอเห็นสัตว์ประหลาด บันนี่พอได้ยินก็มองว่าหลานของเธอน่าจะตกใจเกินไปครับ เธอจึงส่งเฮเซลไปนอน ซึ่งคืนนั้นเราจะฝันเห็นภาพแปลกๆ ทั้งชายปริศนา ภาพของแม่ที่กำลังตกที่นั่งลำบาก หรือกระแสเกลียวคลื่นพลังงานสีขาวที่นำทางให้เธอ ตัวเอกจะตกใจตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เราจะเห็น Strand หรือว่ามวลพลังงานสีขาวนำทางนั้นอยู่ครับ และเธอแน่ใจว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ปัญหาก็คือคุณย่าล็อกประตูไม่ให้เราออกจากห้อง เฮเซลก็เลยต้องใช้เกลียวพลังงานนั้นนำทาง เธอจะปีนไปยังห้องข้างๆ พร้อมกับเจอเอกสารฉบับหนึ่งที่ตั้งอยู่ในห้องคุณย่า บันทึกมีการระบุวันที่และข้อความเอาไว้ตามนี้ครับ 7 กันยายนปี 1989 เมื่อฉันจับขอเกี่ยว ฉันสามารถมองเห็นเงารางๆของ Strand และสติกมาที่วูบไหวอยู่ริมขอบสายตา แต่ฉันไม่สามารถคลายมันออกหรือว่าจับต้องมันได้เลย ซึ่งมันน่าหงุดหงิดมาก 11 มีนาคมปี 2003 ฉันได้ลองใช้ทุกกรอบความคิดและความเป็นไปได้หมดแล้ว ไม่มีวิธีการไหนพาฉันเข้าใกล้การควบคุมเส้นพลังเหล่านั้นได้เลย ขอเกี่ยวก็ไม่ยอมขับร้องมาที่ฉัน ฉันคิดไม่ออกแล้วว่าควรจะทำยังไงดี แต่ก็เชื่อว่าบางทีอาจจะมีวิธีอื่นอีกก็ได้
Shelf? Hazel.
จากนั้นเราจะพบห้องลับที่อยู่หลังตู้หนังสือผ่านการใช้ Strand นำทาง
Rich people.
ในห้องมีหีบเก็บของที่ด้านในก็คือขอเกี่ยว 2 อันที่เป็นเครื่องมือประจำตัว Weaver ณ ตรงนี้เกมจะปล่อยข้อมูล lore ของเกมครับ ผ่านเอกสารบรรยายต่างๆ ฉะนั้นเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายผมเล่าสรุปให้ตามนี้
Do these control you?
อย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่า Grand Tapestry หรือว่าผืนผ้าแห่งมิติความจริง ก็คือทั้งหมดของโลกที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า ผืนผ้านี้ถูกทอขึ้นด้วยเส้นด้ายแห่งความจริงที่เรียกว่า Strand Strand จะมองเห็นได้เฉพาะ Weaver เท่านั้น นั่นจึงแปลว่าเฮเซลคือ Weaver คนปัจจุบันที่ถูกเลือกขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมผืนผ้าแห่งมิติความจริงที่กำลังได้รับความเสียหาย ทีนี้นอกจากมองเห็นได้แล้ว Weaver ยังสามารถควบคุมเส้นด้ายเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกที่อยู่รอบตัวพวกเขาโดยใช้ไอเทมที่เรียกว่า Objects of Station ในที่นี้ก็คือขอเกี่ยวทั้งสองอันนั่นเองครับ Object of Station คือเครื่องมือของ Weaver ที่ใช้เพื่อถ่ายเทพลังงานของ Strand ว่ากันว่าเครื่องมือเหล่านี้จะสืบทอดต่อไปยัง Weaver คนต่อไป เมื่อแผ่นดินเลือกผู้สืบทอด นอกจากนั้นมันยังถูกเติมเต็มด้วยความรู้ของ Weaver รุ่นก่อน เพื่อช่วยชี้นำ Weaver คนใหม่อีกด้วย ทีนี้นอกจาก Strand ที่เรามองเห็น อีกสิ่งหนึ่งที่จะเห็นด้วยเหมือนกันก็คือ Stigma Stigma คือผลลัพธ์ของการบิดเบี้ยวของ Grand Tapestry เนื่องจากบาดแผลในใจของผู้คน คนส่วนใหญ่จะไม่สามารถมองเห็นหรือว่ารับรู้ถึง Stigma ได้ครับ แต่เหล่า Weaver สามารถทำได้ Stigma จะสะท้อนผ่านสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เสมือนเป็นโครงสร้างที่บ่อนทำลายธรรมชาติที่เคยสวยงาม การทำลาย Stigma จึงเป็นการฟื้นฟูพื้นที่ตรงนั้นให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม จากนั้นเฮเซลจะออกจากคฤหาสน์มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ป่าเพื่อตามหาแม่ ระหว่างทางเราก็จะได้ปะทะกับเฮนส์เป็นครั้งแรกด้วยครับ ซึ่งเฮนส์ก็คืออสุรกายที่เกิดจากรอยแยกของ Grand Tapestry ซึ่งเป็นผลมาจากความทุกข์ทรมานของผู้คน
Hell no.
Strand จะนำทางเราลงไปยังบ่อน้ำ ด้านในเราจะได้เจอเครื่องทอเก่ากับอุปกรณ์ส่องแสงอันหนึ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ พร้อมกับการปรากฏตัวของมาเฮเลียในร่าง Ghost ที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อในอดีตมาเฮเลียเคยพยายามจะช่วยครอบครัวหนึ่งหลบหนี ข้อมูลประวัติของเธอบอกว่ามาเฮเลียคือ Weaver คนสุดท้ายของพรอสเพโร เธอเป็นตำนานที่กลายเป็นจริงผ่านเอ็กโคนะครับ ตอนนั้นเธอได้รับการคัดเลือกจากผืนแผ่นดินให้รับหน้าที่ Weaver โดยมีเป้าหมายในการนำพาผู้คนไปสู่เสรีภาพ ซึ่งต่อจากนี้เราก็จะเข้าสู่ฉาก gameplay กันแบบเต็มๆแล้วละครับ South of Midnight จะมีระบบการเล่นเป็น Action Adventure แบบแบ่ง chapter แผนที่ก็จะเป็นเส้นตรง มีทางแยกให้สำรวจนิดหน่อย ซึ่งทางแยกหรือว่าเส้นทางลับก็จะพาเราไปเจอไอเทมที่ใช้สำหรับปลดล็อกสกิลต่อสู้ใหม่ๆ หรือว่าเป็นการอัปเกรดสกิลเดิมให้มีอานุภาพสูงขึ้น เกมจะให้น้ำหนักระหว่างการไขปริศนาหาทางไปต่อกับ Combat System พอๆกัน ซึ่งผมเล่นแล้วชอบนะครับ คือมันให้feeling เหมือนเราเล่นเกม Action Adventure เทพๆสมัยก่อน คือเกมก็จะไม่ยากไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนง่วงนอน ความท้าทายกำลังพอดี ทั้ง part ของการต่อสู้และการสำรวจหาเส้นทางเล่นเพลินมากครับ การเดินทางในช่วงนี้ก็จะเป็นการไล่ตามร่องรอย Echo วิญญาณของมาเฮเลีย ความสนุกก็คือพอเราตามเธอไปเรื่อยๆ มาเฮเลียจะใช้ความสามารถ The Weaver ของเธอให้ตัวเอกเห็นมาทีละอย่าง ตามเนื้อเรื่องที่เราดำเนินไปครับ เช่นการเปลี่ยน Echo Object ที่เคยมีให้กลับมาสัมผัสได้อีกครั้ง โดย Echo Object จะใช้เป็นทางไปต่อให้เรา การใช้พลังทำลายสิ่งกีดขวาง หรือว่าสกิล Double Jump สกิลพุ่งตัว สกิลไต่กำแพงก็จะปลดล็อกมาตามลำดับ ในด้านของศัตรูก็จะมีการปล่อยศัตรูแบบใหม่ออกมาเรื่อยๆครับ ซึ่งศัตรูแต่ละแบบก็จะมีวิธีการรับมือไม่เหมือนกันด้วย ทีนี้พอเราเล่นจบ chapter เกมก็จะมี cutscene สั้นๆ เพื่อเป็นการสรุปให้ว่าทั้งหมดที่ผ่านมาใน chapter นั้นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรที่เราต้องรู้เพื่อใช้ไปต่อยอดในบทต่อไปบ้าง
And best of all, she didn't know she was about to meet me.
ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ
What the heck?
ประเด็นเนื้อเรื่องจะดำเนินต่อเมื่อเราเจอของของแม่ที่พลัดตกระหว่างทาง ไอเทมอันนี้จะเป็นหนังสือจดงานของแม่นะครับ เมื่อสัมผัสเฮเซลจะได้เห็นแม่ตอนที่เธอกำลังทำงาน เสมือนเป็นแง่มุมลำบากใจของเลซี่ที่ไม่เคยแสดงให้ลูกสาวได้เห็นมาก่อน เข้าใจว่าการได้เจอไอเทมพวกนี้มากขึ้นก็จะทำให้เฮเซลเข้าใจความรู้สึกของแม่ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นเราก็จะได้เจอนักปลาดุกยักษ์ที่ติดอยู่บนเถาวัลย์ขนาดใหญ่ เขารู้ว่าเราเป็น Weaver และเรากำลังตามหาแม่ เขารับปากว่าถ้าเราช่วยเขาลงมา เขาก็จะช่วยเราด้วยอีกแรงหนึ่งนักปลาดุกแนะนำให้เราไปเอาขวดเวทมนต์ที่ใกล้ๆกับกระท่อมหลังนึงมาครับ ที่นั่นเราจะได้เจอตัวละครที่ชื่อว่ารูบาร์บ รูบาร์บเป็นเจ้าของธุรกิจนำเที่ยวที่ปิดตัวไปนานแล้ว เขาเป็นคนเงียบขรึมที่ถูกหลอกหลอนจากพวกเฮนส์ส่งผลแปรเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคนหวาดระแวงคนแปลกหน้าทุกคนที่เข้ามาใกล้ต้น Bottle Tree ลึกลับข้างระเบียงบ้านของเขา ว่ากันว่าต้นไม้ต้นนี้คือสิ่งปลอบใจเดียวที่เขามีอยู่ ฉะนั้นรูบาร์บก็เลยเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่ไม่ใช่ Weaver ที่สามารถมองเห็นสัตว์ประหลาดเฮนส์ได้ครับ แต่ทว่ามันก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านการคลายปมของตัวเอก เฮเซลจะขอขวดน้ำเวทมนต์จากรูบาร์บมาอันนึง จากนั้นเราจะออกสำรวจไปรอบๆบึงแห่งนี้ครับ พร้อมกับการเข้าต่อสู้กับเฮนส์แล้วก็ทำลาย stigma ในพิกัดต่างๆ ข้อสังเกตก็คือในแต่ละพิกัดที่คลี่คลาย stigma ได้แล้ว มันจะปรากฏเป็นภาพเอ็กโคในอดีตนะตอนที่รูบาร์บยังเป็นหนุ่มน้าปลาดุกจะเป็นคนบรรยายให้ฟังว่า จริงๆแล้วรูบาร์บอยู่กับแม่และเบนจี้ผู้เป็นน้องชายทว่าน้องชายที่แตกต่างจากคนอื่นมักจะถูกรังแก พอแม่รู้เรื่องก็พยายามปกป้องลูกโดยการย้ายบ้านไปเรื่อยๆ ปัญหาก็คือรูบาร์บนั้นสมบูรณ์พร้อมและเขาไขว่คว้าความสำเร็จในชีวิต นั่นทำให้ทุกครั้งที่เขาต้องย้ายบ้านเขาก็ต้องเริ่มใหม่ทุกที กระทั่งเมื่อย้ายบ่อยขึ้นเขาก็เริ่มโทษเบนจี้ ท้ายสุดเขาจึงหลอกน้องชายเข้าไปในโพรงต้นไม้ พร้อมกับตอกตะปูปิดขังเบนจี้เอาไว้ภายในจนน้องจบชีวิตลง แต่ทว่าเมื่อมองในมุมของวิเวอร์เบนจี้ไม่ได้ตายครับ แต่กลายเป็น mythical creature ที่เชื่อมติดกับต้นไม้ต้นนั้น เฮเซลก็เลยทำลาย Stigma Vortex ที่อยู่ใจกลางร่างของเบนจี้ที่ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้ใหญ่ แน่นอนว่ามือข้างหนึ่งของเขาก็คือเถาวัลย์ที่รัดตัวน้าปลาดุกเอาไว้นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อคลี่คลายปมความทุกข์ในใจด้วยการทำลาย stigma เบนจี้ก็เลยยอมปล่อยน้าปลาดุกในที่สุดครับ นอกจากนั้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเบนจี้ก็จะอธิบายว่าเบนจี้เป็นเด็กชายจิตใจดีที่แตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อย ผู้คนในพรอสเพโรไม่ได้ใจดีกับเขาสักเท่าไหร่ พวกนั้นต่างปลดปล่อยความคิดและความเศร้าของตนเองใส่เขา ในขณะที่พี่ชายของเขารูบาฟก็รับมือกับเรื่องนี้ได้ไม่ดีนัก เบนจี้ถูกคนที่เขาไว้ใจมากที่สุดหักหลัง นั่นก็คือพี่ชายของเขารูบาฟเพียงเพราะความผิดของการเกิดมาต่างจากคนอื่น เขาถูกตอกติดไว้ในต้นไม้ ถูกปล่อยให้ตายอย่างโดดเดี่ยวและไร้คนเหลียวแล ในฐานะวิเวอร์การเยียวยาสิ่งมีชีวิตถือเป็นหน้าที่ที่ซับซ้อน และก็ต้องอุทิศตน ไม่มี Mythical Creature ตัวใดที่ตอบสนองเหมือนกัน การขจัดบาดแผลออกย่อมเจ็บปวด แต่มันก็ช่วยขจัดความเน่าเปื่อยทางอารมณ์ที่หมักหมมอยู่ การลบล้างตราบาปจะเปิดโอกาสให้มองเห็นความเจ็บปวดในมุมใหม่เพื่อให้ก้าวข้ามไปได้ เอาละครับ เรื่องราวปฐมบทของ South of Midnight ก็จะประมาณนี้ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่เล่นเกมนี้ไปแล้วจะเข้าใจเรื่องราว และก็บริบทของเกมได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ
A weaver showed up.